สวัสดีครับผม Captain Joe Bikers On Tour จากช่อง YouTube นะครับ สวัสดี เช้าตอน เจ็ดโมง ยี่สิบห้านาทีนะฮะ อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำปางตองครับปางอุ๋งนะครับตอนเช้าครับ เมฆเอ้ยหมอกมันวิ่งขึ้นด้านบนนะฮะ ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ลงตรงนี้ครับแล้วก็ลงน้ำตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมพาเดินเที่ยวหนึ่งรอบนะครับ โอ้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปบนสะพานครับ อ่าพาไปดูหมอกครับ
หันหน้ามาทางพี่หน่อยนึง
ข้ามไปฝั่งโน้น โอเค
อยู่บนรถหมอทางครับผมมาสักครึ่งชั่วโมงก่อน ไม่ไหวเลย แล้วรถติดด้วยช่วงสงกรานต์
ฝั่งนี้ก็จะเป็น บริการ แพนะ ให้เช่าแพ อ่าพายไป ถ่ายรูปเล่นนะ นี่บรรยากาศตอนเช้าๆครับ
เมื่อก่อนแพยังน้อยนะเมื่อก่อนเขายังมี
แพเยอะเลยฮะ
เวลาสามโมงรถมันออก
นี่หงออกมาแล้วฝั่งโน้นเห็นขาวๆอยู่
มันมีมีเยอะนะมันยังไม่หมด
คนต่อคิวกันขึ้นแพนะแถวนี้
เมื่อก่อนมาเห็นแบบคู่เดียว เดี๋ยวนี้เยอะ
ประมาณนี้เขาจะไปตรงมุมตรงนั้นแล้วก็วกกลับมานะฮะ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะพาคน
นี่ไงตรงนี้ก็ถึง มีหงส์ด้วย
เฮ้ยหงอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งเนี่ย
มีมี เออมีหงส์ ที่ที่สวรรค์เลยจ้ะ หงส์น่ารักมากเลย
ประมาณนี้ มันหากำลังหากินอยู่นะหง บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับของปางอุ๋ง นักท่องเที่ยวอยู่ข้างนอกก็เข้ามาได้นะ เนี่ยรถตู้อะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาจอดพักข้างนอก ตอนเช้าเขาก็เข้ามา แต่เข้ามาตรงนี้นะครับ ถ้าเข้าไปข้างในก็จะเสียตังค์ด้วย ผมนอนอยู่ฝั่งนู้นนะ โอเคตรงนี้ ก็ถ่ายให้รับชมครับเดี๋ยวผมไปถ่ายอีกมุมหนึ่งให้ดู
หมูออกเลย
ไปแล้วหงไปแล้ว มันว่ายน้ำไวมากๆฮะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วฮะ สวยงามมากๆครับ หงส์ว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นนะหงส์ ประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยว ไปที่เต็นท์เราครับ มุมนี้เดี๋ยวจะพาเดินครับ เป็นบางเต็นท์ก็ ทาน มาม่าข้าวโจ๊กกันแล้ว นี่ เดี๋ยวพาไปเดินดู คนพาย อะไรนะแพว่าวแค่พาด้วย
ปวดหัวตื่นมาแบบ พอเลยเหรอ ตื่นมาจะอ้วกอ่ะ
ประมาณนี้ พายเรือพายแพ
เออนี่แหละ
โอเคถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆให้ดู หิวข้าวแล้วเนี่ย หิวเช้ามาก เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะครับไปครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้อยู่บ้านรักไทยครับ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงสิบห้านาทีฮะ แดดก็เริ่มออกร้อนๆและอุ่นๆครับ เดี๋ยว ไปชิมชากันครับ เดี๋ยวก็ ชิม ชาเสร็จก็ จะ ซื้อชาด้วยครับ เพราะว่า ของผมหมดพอดี มีหมดเลยครับ มีกาแฟขายด้วยครับ มีหลายราคานะครับ นี่ไบเกอร์ก็มาแวะด้วยครับ ซื้อของ กำลังแพ็คของอยู่ มาชิมชานะครับ
แก้น้ำค้างค่ะ
แน่นอน
ตัวนี้จะช่วยในเรื่องลดไขมัน แล้วก็ป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ รอน้ำเดือดค่ะ
ก็เป็นวิธีการชงชานะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แค่นี้ครับ
ใช่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ
วิธีการชงชาที่ดีคือไม่ต้องแช่ไว้นานค่ะ แช่ไว้แค่แป๊บเดียว ครึ่งนาทีก็พอค่ะ
ครับผม อ่า เดี๋ยวลองชิมดูกันครับ อืม หอมหอม
ค่ะ
ไม่นั่นคืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นชาโสมค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้จะช่วยในเรื่องแก้เจ็บคอขับเสมหะแล้วก็ไมเกรน
เป็นชาโสมครับ
ชาโสมตัวนี้เวลาที่มีน้ำร้อนที่สามารถอมเม็ดชาได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำร้อนก็ได้
อะไรนะ
เวลาที่มีน้ำร้อนค่ะที่สามารถอมเม็ดชาได้เลย
อ๋อ อ๋อ อ้าวเป็นวิดีโอ มีแพด้วยครับแพ แพลำใหญ่ มีหลังคาด้วยอ่ะ น่าจะแพงเอาเอาเรื่องอ่ะ มีสามลำครับ ไปตรงโน้นอีกหนึ่งลำอ่ะ อ่า บ้านรักไทยนะครับ มารอบก่อนผมนะเอ่อพักฝั่งโน้นนะ อ่าบรรยากาศร้านอาหารนะ ประมาณนี้ โอ้โห ถ่ายบรรยากาศให้ดูอะ ชาสารักไทยรักคุณนี่ โอเคครับคลิปสั้นๆครับ เดี๋ยวไปอีกมุมหนึ่งฮะฝั่งโน้น ชวบมาฝั่งนี้ครับ อ่าบรรยากาศฝั่งนี้นะฮะ มีคนกางเต็นท์อยู่ตรงศาลาด้วยครับ เกือบสิบหลังอะ ร้านค้าครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวฮะ ประมาณนั้น ก็สินค้าก็คล้ายๆกันหมดครับชาแล้วก็ผลไม้ ผลไม้เชื่อมครับดองอะไรประมาณนั้นครับ กาแฟสดอ่าก็มีนะ เขื่อนในหมอกฮะนี่ สวยงามครับ กาแฟ อะไรนี่คาเฟเตียน อ๋อมีโครงการคนละครึ่งทุกร้านเลยนะแถวๆนี้ โอเคครับก็เพิ่งมาถึงวัดพระธาตุกองมูนะ ก็จอดรถเสร็จเรียบร้อยก็จะเดิน ไปไหว้พระธาตุครับ นี่ เป็น ร้านขายของที่ระลึกนะครับ เป็นส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้านะ แม่ฮ่องสอนครับอะไรประมาณนี้แหละ <laughs> อ่า เดี๋ยวเราเดินตรงไปฝั่งนี้นะ ไปไหว้พระธาตุก่อน ไหว้พระไหว้เจ้าก่อนครับ ปีหน้าจะได้ร่ำรวยเงินทองนะครับ มาขอพรพระธาตุนี่ ไปครับ เป็น เสื้อผ้าชนเผ่า ลายชนเผ่าอะไรประมาณนั้นครับ พื้นเมืองครับ นี่ ก็มาเที่ยวก็มา แวะอุดหนุนแม่ค้าหน่อยนะครับ เงียบเหงาในช่วงนี้ ตั้งแต่ มีโควิดรอบสอง ก็ ไปที่ไหนก็ต้อง save ตัวเองไว้ก่อนครับ ก็ใส่ แมสทุกครั้งนะครับผมอะ ประมาณนี้ อ่า โอเคก็ถึงพระธาตุแล้ว หมอกสามฤดูกองมูเฉียดฟ้านี่ สูงจริงๆนะ บรรยากาศค่อนข้างร้อนนะตรงนี้ ขนาดอยู่บนเขายังร้อนนะ มุมนี้เป็นสุขบาง สุขปางลำพึง ก็ จะเป็นศิลปะพม่าอะไรประมาณนั้นครับ เดี๋ยวเราไปพาไป ชมอะไรนะ วิวเมืองแม่ฮ่องสอน ขุนยวมไปอีกหกสิบเจ็ดกิโลอะ นี่ จะเป็นบันไดลงไปนะครับ เป็นลาน รันเวย์เครื่องบินครับด้านล่าง ครับ ก็จะเป็นอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงพอดีครับ ก็เป็นรันเวย์เครื่องบินครับแต่เช้าเช้าหมอกจะเต็มเลยครับแต่ต้องมาเช้าเช้านะครับ จะประมาณนี้ฮะ ก็นักท่องเที่ยวก็พอมีนะครับ นักท่องเที่ยวก็พอมี แต่ไม่เยอะครับ บางตา ตอนเช้าน่าจะเยอะนะครับเพราะว่า เขาจะขึ้นมาตอนเช้า แล้วก็ตอนนี้ก็ลงไปเที่ยวที่อื่น ปางมะผ้าอีกหกสิบเจ็ดครับปลายอีกหนึ่งร้อยแปดกิโลครับเชียงใหม่อีกสองร้อยสี่สิบสี่ครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปดหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่โค้งครับ กาแฟชมเมืองครับ นี่ สวยงามนะ เดี๋ยวผมไป ซื้อดอกไม้มาไหว้พระธาตุก่อนครับ ฝั่งโน้นนะ ผมเกิดวันพุธนะ ไหว้พระธาตุตรงไหนไม่รู้ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่ก็จะได้ ดอกไม้ธูปเทียนครับหนึ่งชุด ก็ผม พระราหูครับปางป่าเลไลนะ อ่า เดี๋ยวผมไหว้พระแป๊บนึงครับ